เอ้าเฮ้ยรถทำยัดนี่เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วนี่ แกมีเซอร์ไพรส์แกมีเซอร์ไพรส์
เสื้อน่าจะมานะนี่
มาเลย
เฮ้ยเสื้อบ่าวบ้านๆน่าจะมาแล้ว เออ
มาแล้วมาแล้วท่านยานมาแล้วยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
หาท่านไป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 
เหมาะเลยเหมาะเลย
เสื้อน่าจะมาแล้วเสื้อน่าจะมาแล้วเอาจัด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 
ทางไหนทางไหนทางไหน
ต้อนรับต้อนรับเสื้อ
ไหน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 กำลังกำลังซื้อหรือเปล่ายกลงเลยยกลงเลย
นี่ไหม นี่แหละนี่แหละดิ
ยกเลยยกเลยยกเลย
โอ้ทำไมเยอะแล้ว
ท่านยานครับผมสวัสดีครับ
เอาท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่าน
วันนี้เอ้า
อะไร
สวัสดีครับฐาน
ใครขโมยเสื้อไปแล้วเนี่ย
เอาคนอะไรผมไปไหนนี่
เขาเอาเสื้อไปแล้วนั่น
รถเสื้อไงเหรอ
เอ้า เสื้อ
กับเสื้อมาไม่ใช่หรอ
ท่านยัดมาส่งเสื้อครับผม
ผมยังไม่ได้ไปเอา
อ๋อ
ฮะ
แล้วนางอะไรท่าน
อันนี้รังอะไร
ผมว่าจะมาที่ก่อนแล้วจะพาท่านไปเอาหรอก
โอ้ โห
อันนี้รังอะไรนี่
กลับกลับกลับ
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าโอ้ยนี่บ่เสือ
โอ้โห
มันเป็นของใช้แกเป็นของใช้แก
เฮ้ยกูจะดีใจอะ
โอ้
ไปมากลับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้น
คนข้างหน้ามาให้เหรอ
โอ้เย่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 
อุตส่าห์ดีใจ
อันนี้มาจากไหนนี่ครับนี่ มาจากไหนครับนี่
มาจากพาบ่าวน้องเอาไปเอาเบ็ด
อ๋อ ครับครับ
โอ้ยไปไปตีปลากับอะไร
อ๋อเมื่อกี้ผมหลอนเลย
เน่
เฮ้ยผมงงว่าเรื่องอะไร
ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ฮะ
มาห้อมห้อมล้อมรถผม
ได้มาแค่นี้ใช่ไหม
หอมล้อมไหม
มาห้อมล้อมรถผม โอ้ย
ท่านสรยาครับผมนี่นี่เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับผม
ตัวอย่างหนังไทยใช่ไหมครับ
ตัวอย่างเสื้อครับ ตัวอย่างเสื้อ
อ๋อ
บ้านๆครับผมไม่ใช่ตัวอย่างหนัง
ของเองเอาจริง เอ้าถอดกางเกงด้วยถอดกางเกงด้วย
เอาบอกให้ลองใส่ดูเพื่อจะรอกับเขาโอ้
ถอดกางเกงด้วยถอดกางเกงด้วย
โอ้ใช่เสื้อตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ป้ายเสื้อก่อนครับ
มันยืดไหมมันยืดไหม
เฮ้
เอ้
ย
ยใครใส่แล้ว ใครใส่
ยอดใครใส่ก็รอใช่ไหม
แล้ว
ไม่
แล้วดันให้ใส่ก่อนอีกนะ
ไม่ใครใคร ใครใส่ต้องเมาทุกคนน่ะ
กินยายังไง
เออ
เออเท่ว่ะใส่
โชคอ่ะเอาไปเอง
ฮะ
สวยไหมสวยไหม
ใส่ได้เฉพาะเวลาเมานะเสื้อ้นี้
โอ แอกหน่อยแอกหน่อยทำหน้าเมาๆหน่อยซื่อๆหน่อย เออโอ้พูดง่าย บอกง่ายนะ
เอ้ยโทนโทนมาเป็นพยานด้วย
ป้าบอกเองลอยเลยสุดยอด สุดยอดบอกเองเท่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 
โอเควะเสือไง
ด้านหลังอ่ะด้านหลังด้านหลังมาดูด้านหลังหน่อยอ๋อด้านหลังยังยังอีก
เท่เท่เสือตัวนี้เท่
ไอ้จับ
โทษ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 
จับดูเนื้อก่อน
จับดูเนื้อ
อ่ะนี่หลุดมาจากไหนนี่บ่าวน้องนี่
แน่นแน่นดีแน่น
เ
เอาน้องช่วยหน่อย
แน่น
ออ
ช่วยหน่อย
แล้วนี่มาขาดเออมันมันไม่ค่อย
เอานวดหน่อยนวดหน่อยนวดหน่อย
ด้านหน้าหน่อยอะ
มันได้
เดี๋ยวนะ
เออ เนื้อมันด้านอ่ะพี่
นี่เสื้อเสื้อเดฟหรือพี่มีพุง
เนื้อเนื้อเสื้อหรือเนื้อเนื้อบอกเฮงครับผม
เสื้อเดฟหรือมีพุง
สูงไปหรือเปล่า สกินสูงไปปะ
ผมว่า เนื้อมันด้านไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนตัวใหม่
อืม
เอาเอาเนื้อเนื้อผ้าที่มันดีกว่านี้มันมันหยาบ
อ๋อตอนนี้เนื้อเนื้อเปื่อยแล้วใช่ไหม
เนื้อเนื้อด้าน
เออเดี๋ยวเออบอกน้องว่า
เอาละเอาละทุกวันนี้เปื่อยแล้ว
อ่าท่าน
เนื้อออกด่าง
เอาโอเค
โอเค ไปรับมาเมื่อวานใช่ไหม
โอเคครับไปรับมาเมื่อวานก็
สุดยอดครับท่านมันช่างเยี่ยมอะไรเช่นนี้
ไม่ดันผมผมนอนดม ผมนอนดมมาทั้งคืน
เอ้านางเอกมาแล้วโอ้นางเอกมาพอดีเลย
อ้าว
ยางแล้ว
นางเอกดวง้
โอ
สาวดวงครับ มาจากไหนครับ
ไปกรีดยาง
นางเอกเฮามาแล้ว
พอดีมาเลย เอ้า
ย่างมาดิ
เอาถอดใส่เสื้อ
เจ๊ดวงถอดเสื้อออก
เออครับผมก็
ไหน
มารอรับเสื้อครับ
ยังเหรอ
ยัง
ผมจาก
ไม่ใช่เหรอ
ยังยัง
อ่า
ไม่ใช่
โอ้โห
ถอดเสื้อแขนยาว
ตัวอย่างเสื้อครับผมบ่าวบ้านๆครับผม แต่สาวบ้านๆไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับผม
ไม่เกี่ยว
อ้าวจานเขียวจานเขียวจัดนะจานเขียวจัดเลยครับ
เฮ
สาวบ้า
้
นๆไม่เกี่ยว
ยจ่าเขียวครับ
เออ
เบาเขียวครับเบาเขียว
เบาเบาเขียวบอกนะครับ สาวบ้านๆไม่เกี่ยวครับ
เบาเขียวสาวบ้านๆไม่เกี่ยวเบาเขียวบอก
หลังเราไปมาหน่อย
ไหนดูซิดูซิ
อ่ะใส่ซอสเลยพี่ดง
ใส่ซอสใส่ซอส
ใส่ซอสเลยครับสาวดวง ใส่ซอสเลย
ครับเลยลองดูก่อน
ไอ้ย่าได้ใส่เสื้อแล้ว
คือใส่ปุ๊บต้องเมาปั๊บ มันมีท่าทาง
ใส่ปุ๊บ เบาบ้านๆเดี๋ยวกี้ใส่ปุ๊บต้องเมาปั๊บนะ
อ่าใส่ปุ๊บตาหวานปุ๊บ เอา
เสื้อออกเสร็จแล้วก็หนังก็ต้องออกต่อไปเออเสื้อเราออกแล้ว
ใช่ครับ ตามกันมาติดติดๆ
เสื้อเสร็จหนังก็ต้องออกครับผม
เอ้ ย
ต้องพับแขน
อ่ะพี่น้องดึงหน่อยดึงหน่อยให้เห็นโลโก้หน่อย
ดึงขึ้นนะดึงช่วงไหล่หน่อย้ดึงไหล่นิดหน่อย
เอ ยสวยมากเลย เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเออ
เย
แล้วจะให้เจนนอนนี่
้
อ่ะครับท่าน
ก็โอเคครับ
เจนนอนนี่แล้วก็ตีน้อยเขาจะนอนนี่แต่เขากลัว
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมก็ตัวอย่างเสื้อมาแล้วนะ
ครับเจน
มาแล้วครับผม
ครับผมนะก็
มา หนังหนังก็ต้องอดอดใจนะครับ
เดี๋ยวจะมีการ เอ่อ
เอ๊ะทำไมรถเรามันเปียกหมด
อะไรยังไงก็สอบถามมาทางช่องได้เลยครับผมอ่า
ครับผมครับสวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ ท่านสรยาท
ครับผม
รถ.